บ้านจำเนียนค่ะ
อันนี้เป็นบ้านเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะ
ไม่ไม่ใช่ทำแบบนี้ไม่ใช่ว่านั่นนะ
บ้านจำเนียน
บ้านคุณจะมีทั้งหมดสี่คนอยู่จริงนะ
ยังยังมายืนบ้านยัง
ต่อก่อนนี้ลูก
ไอ้มึงยังไง
ขยายต่อเติมไป รวมแล้วจริงๆ สมาชิกที่จะอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยกี่คน บ้านหลังนี้เนี่ยเรามี
เฮ้ย
ดรดรไอแล้วก็รวมไปถึงดรจันยาก็ท่านก็ได้มา ร่วมก็เป็นโอกาส
ผู้ใหญ่ไม่เข้าเหรอ
ไม่เป็นไรครับ
ยังบอก
พี่เพชรอยู่กันครบไหมคะนะ
บุญบารมีจริงๆเลยเนี่ยว่ามามาฝนฝนไม่ได้ ตกมากเหมือนอยู่เทศบาลโอ้โหถ้าเทศบาลน่ะเละเลยอ่ะ เออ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 
ห้องนอน
เออเออ
ที่เดียวกันผืนเดียว
ที่เดียวกันแต่ว่าข้างในอยู่ไม่ได้ ต้องมาอยู่อยู่อันนี้
อยู่สี่คนค่ะ
สี่คนค่ะ
ถ้าให้มันได้แล้วให้มันเสร็จเลยอ่ะ
อ่าหัวหน้าคะแต่อันนี้ก็คือยี่สิบสี่
อย่างนี้เลยค่ะอ่า เพราะว่าเพราะว่าปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ ถ้าไม่ไม่เอาก็จะให้อยู่แบบนี้ไปก็ได้นะ
น่าจะป่วยอ่ะ
แขนขาอ่อนแรงค่ะ
โอเค อ่าลูกชายโอเคไหม พอใจไหมล่ะถ้าได้บ้านแบบนี้ เออ
จะได้บ้านแล้ว
ได้บ้านเลยนะ เป็นความฝัน อันนี้คือโครงการบ้านในดวงใจเพื่อคนทุกวัยชัยนาทเรื่องของ